ธีการจะรอดของเราก็คือ ห้ามตกลงไปนั่นเองนะครับ เอาไอ้สัตว์
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a fuck if I cut my arm.
กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead Rising นะครับผม3 Dead Rising 3 นะครับ เกมนี้ผมลองเล่นมาสักพักแล้วนะครับวันนี้ผมมาเริ่มใหม่นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้รับแบบว่าบรรยากาศด้วยนะครับ คือผมจะทำหลาย EP มากเลยนะเกมนี้นะครับ ก็ใครไม่ดูก็ช่างแล้วกันนะครับ คนดูน้อยผมไม่สนนะ ผมชอบเกมนี้ เกมนี้ผมจะมาแทนซีรีส์ซอมบี้นะครับผมของ GTA นะครับ มันเป็นเกม GTA ผมก็ว่าจะเลิกทำซีรีส์นั้นนะเพราะว่าผมลง Windows ใหม่เซฟมันหายนะครับก็เลยไม่ได้ทำเลยสำหรับใครที่รอ ซอมบี้ของ GTA นะครับโหมดของ GTA ผมจะมาเล่นเกมนี้แทนแล้วกันนะครับ นี่ผมจำได้มันจะมีตัวหนึ่งที่ จะโผล่มาช่วงที่เราโผล่ไป น่าจะตอนนี้นะฮะเฮ้ยนี่ไง ผ่านตรงนี้มาแล้วกูรู้มึงยังไม่ตายใช่ไหมกูรู้ ผมจะใช้คำหยาบเยอะพอสมควรนะครับใครที่มาดูผมก็จะเขียน 18 บวกให้ตรงชื่อคลิปนะครับผม คำหยาบผมจะเยอะมากเลยนะครับ <coughs> โอเค เอาโอ้โถลืมไปตรงนี้มันเหยียบได้ทืบหัวขาดไปเลย มาเราจะผ่านไปด้วยกันจะผ่านไปด้วยกันนี่ไงนี่คือ EP แรกจะต้องนี่ไง ตีมา ศพแรกผ่านไปเดี๋ยวกินยาก่อนโอ้โถเอ้ยลืม นี่ไงนี่เกมนี้สามารถแบบ ใครว่ารวมอาวุธได้นะครับผมชอบมากเลยนี่ไงนี่ไง ขอซ่อมตัวเองก่อนเพราะว่าเลือดผมลดไปหลอดเกือบจะหลอดแล้ว นี่ เดี๋ยวขอกินอาหารก่อนเกมนี้เป็นเกมเก่ามากแล้วนะครับตั้งแต่ 2013 2014 เนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอย่าพึ่งดีใจเย็นไม่สาวน้อยอย่ามาลวนลามทำไมล่ะ เมื่อกี้ผีผู้หญิงมันลวนลามไข่ผมมันโดดกัดไข่นี่ไงนี่ไง กัดไข่เหรอกัดไข่เหรอ เอาเหรอทำไมมันโหดร้ายนี่นี่นี่ กินน้ำ อ๋อ สุขเลย ฮะ กระโดดไปเลยฮึบ เฮ้ยมีปืนมีปืน เจ็บมาเลย มีปืน30 นัด โป้ง เฮ้ยมันสามารถยิงถังได้นี่ไง เข้ามา ตูมเฮ้ยโอ้โถ โถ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  นี่ไงระเบิดไป ตูม เดี๋ยวขอขึ้นไปตรงนี้ก่อนมันวิ่งโถ มันต้องขึ้นไม่ได้เหรออ้าวชิบหายผมไปยังไงวะตอนที่ผมเล่น <laughs> โอ้ยเชี่ยไฟไหม้ชิบหายแล้ว มันขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเอออย่างนี้เอ้ยไอ้ห่า อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยกระโพกบ้านผมเนี่ยเอากระโพกไป นี่ไง เดี๋ยวโอ้ยไม่กระโพกหาอะไรดังแรงขนาดนี้เอากระโพกมาเอ้ยโถ ไป หาได้กระโพกมาละเหลือกระโพกเนี่ยกระโพกเหลือหนึ่งลูก ก <coughs> ระโพกก็คือประทัดบ้านคนภาษากลางนะฮะภาษาไอ้ เขาเรียกว่าภาษาอีสานเขาเรียกว่ากระโพกนะครับประทัด <laughs> เดี๋ยวงงกันนะครับ มันมีในเรื่องผมไม่สนใจนะผมมันเล่นแบบสายบู๊อย่างเดียวนะฮะมาเอาชีวิตรอดให้ดูเฉยๆไม่มีการอ่านภาษาอังกฤษใดๆทั้งสิ้น ฮะไปเลยวู้ ไปแล้ว ฮึบ อาชอ คำ อุ้ยฟุบอันนี้เป็นเครื่องบินตก เฮ้ยมันมีคนอยู่นี่มาข้างหน้าเรา มันมีคนอยู่ ฮึบ เอ้าตายห่าไอ้สะเดอเอ้ย ไม่มีคนเหลือรอดคนอ้าวตาย เมื่อกี้ผมเห็นนะ เฮ้ยเอาชิบหายละกินขนมเอากดผิดอีก ยำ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 อร่อย ยังมีเวลามากินขนมอีกไอ้ห่าเอ้ย ฮึบฮึบโอ้ชอเฮ้ยมันเมื่อกี้เหมือนปืนอันนี้ค้อนใช่ไหม เอาอะไรแลกกับค้อนดิผมว่าเอาประทัดทิ้งไปเลยเอาประทัดโยนไปเลย นะครับตรงนี้แหละมันสามารถโอ้โหปาระเบิด ฮึบบุ้ม โอ้ตายแล้ว เลยทุบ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 ไปแล้วอู้ เฮ้อจ่อ ฮึบ เฮ้อจ่อ ฮันกะจ่อฮันนาวะพัว ยังไงกระโดดกระโดดโหดไหม ฮันกะจ่อยะฮึบขึ้น ฮึบอะชอฮู พัว พัว พัวพัวพัวตายมีอะไรอีกไม่สนใจไปละโอ้โหเอ้ยรถ เครื่องระเบิด ฮันนะก็ นี่ไงกวนตีนนะ พัวพัวพัว โอ้ยระเบิดอีกแล้ว เอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้โหไอสัตว์นี่ฮะ มันมีคนอยู่นะเห็นไหม ตายแล้วผมมาวิธีการจะรอดของเราก็คือ ห้ามตกลงไปนั่นเองนะครับ เอาไอสัตว์ <laughs> ผมมาเฮ้ยเอาโถ่ เอ้ยค้อนอยู่ข้างล่างเลยไม่เป็นไรแดก แดกแดกแดกก่อนยำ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  หุดเอาค้อนมาเอาค้อนคืนเอาค้อนคืนมาเอาค้อนคืนเข้าใจบ่ ค้อนนี่มันดีเอาอุดโถ ผมไม่สนใจฮะผมไปเอาค้อนคืน เอาไอ้ห่าเอ้ยกระโดดตก <laughs> โคตรเอ๋อและชอนินจา ฮาโตชิฮาโตชิฮาดากะฮิเชโออิชิโออิชิคาดากะเฮ้ยตักตักเถอะเด้มั่วแล้วฮะภาษามั่วอันนี้ไงอุ้ยบูอย่างนี้เลยแล้วกัน อุ้ย เอาอะเกาอะไอสัตว์ของพังชิบหายแล้วครับ นี่ไงนี่ไงเกาเหรออุ้ยพังแล้ว ชิบหายแล้วครับของพังหมดเลยเด้อไปแล้วฮะ เรามันเก่ากันไป ผมเข้าใจ ผมมีกระสุนอยู่อันนี้เอาไว้ยิงถังแล้วกัน เฮ้ยเจออาหาร โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งโหดว่ะผมไม่เคยเจอตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยเจอเลย ผมเล่นถึงเฮ้ย เอ้าไปกินของอะโถ ผมใจเย็นหน่อยไปกินที่ อะไรวะอุ้ยโอ้ยแม่ไม้มวยไทยโถโถอะโถเฮียฮะโถชอ อย่างนี้หน่อยมาหน่อยมา ขี้ดิบเหรอไม่ใช่ดิบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาย่างให้สุกเลย ไปละ เลือดเราลดเยอะแล้วครับ เกินไปมันมียากินป่าวะ เอากดผิดอีกละโอ้ยกดคลิกกิน แม่ไอพวกนี้แม่งโหดร้ายว่ะ คือเราต้องข้ามไปตรงนู้นเนาะ โห ฟุบไปแล้วครับไม่อยู่แล้วเอ้า โอ้ยหา ไปละ ผีมันโหดนี่ไงไอ ใส่เสื้อ ทำไมไม่ใส่เสื้ออุ้ยนี่ไงเจอถังแล้วเจอถังแล้วเราต้องสังหารพวกผีดิบทั้งหลายแหละ นี่ไงรู้เลย อู้ม ระเบิดกระจุยกระจายอันนี้คืออะไรครับ มันบอก save เกมอ๋อคือ save เกมตรงนี้ได้ โอ้ยผมไม่ได้สังเกตสักทีตั้งแต่เล่นมากด Tab กด Tab กด Ultimate Team อะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น ของต่างนะผมเล่นไม่ถึงไกลเลยตอนที่ผมลองเล่นอะ ลองเล่นถึงไอ้พวกนี้ผมถึงมาแล้วให้มันกระโดดลงไปก่อน เดี๋ยว อาจจะพูดภาษามั่วๆนะครับก็ความปัญญาอ่อนของผมมันบังเกิดไง กิน อร่อยดีที่มี อะไรที่มีกระป๋อง อึ๊บ เดี๋ยวจะพาไปคราฟของให้ดูนะครับ อะไรวะเนี่ยที่ผมวิ่งผ่าน มันคืออะไรผมมีอะไรบ้างแล้วเนี่ย อ๋อโอเคเอามา อันนี้ดีของดี ไปกัน มาแล้วถึงร้านแล้วครับ ถึงร้านแล้วโอ้ร้านอาหาร โอ้ข้ามตอนนี้ไปเลยแล้วกันนะครับผมข้ามเนื้อเรื่องไปนะครับ จ่อเรียบร้อยมาผมจะคับของให้ดู ฮึบมาอันนี้ได้มาแล้วก็เอานี้มา ฮึบนะครับแล้วก็กดตัว F ไงกดตัว F แล้วก็คลิกไปทางนี้ฮะคลิกมันก็จะรวมของให้ เรียบร้อย <coughs> แชบนี่ดีนะผมลองเล่นมาก่อนตอนที่ผมยังไม่ลองเล่นผมยังงงๆอยู่เลยเนี่ยกว่าจะทำได้ <laughs> ไปแล้วครับผม ไปถีบประตูไอเกมนี้ผมชอบมากเลยการเปิดประตูของเกมนี้ คือมันถีบประตูทุกครั้งอะตอนขนาดประตูรถมันยังถีบอะ แต่ถีบตอนปิดอะนะ นี่ไงมันแรงอาวุธแรงนี่รู้จักอาวุธผสมผสานกันไหม อุ้ยมีกล่องมันกูมีกล่องไม่สนใจนะฮะเราไปเดี๋ยว ไม่เฮียอะไรฮึ คุยอะไรไปแล้ว ผมบอกผมเตือนไว้แล้วนะครับว่าผมหยาบนะครับผมเตือนตั้งแต่ตอนที่เริ่มแล้วนะฮะว่าผมหยาบมากๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็18บวกนะครับหยาบเยอะนะครับ เริ่มเลยครับผมเชฟ มีคนตามเรามามีป้าคนหนึ่ง อันนี้มันสามารถ give item ได้ก็คือสามารถให้ item กับ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้แล้วเอาเราไม้ให้ เฮ้ยมันมา อะไรวะอ๋อขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ไอ้ชัด เร็ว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  ฮะ แมนแปน แมนแปนโอ้ย เยอะไปไหนอะโอ้ยมึงเกาะจังเลย เนี่ยผมมาถึงประมาณผมลองถึงประมาณตอนที่เอารถไปถึงนี่แหละนะฮะ แอนแอนแมนแมน มา เสียงรถนี่แบบ เล้าใจเล้าลม อีก spacebar คือ อ๋อ spacebar คือเบรกใช่ไหม ไปเลยเอ้า เดี๋ยว อ้อมครับมีคนอยู่ตรงบนนี่ เฮ้ย <laughs> ดูเมื่อกี้มันทำแบบมือ นะปล่อยนี่ก่อนแล้วกัน ถ้าไปช่วยมัน แล้วให้พวกผมรอดก่อน มันมีคนอยู่บนนี้ เขาเรียกว่าผู้รอดชีวิตนั่นเอง มีการแบบว่า โบกมือทักทายด้วยนะครับคือมันสามารถเอาไปรับคนได้นะรับพวกนี้ได้นะความคิดผมนะเราต้องช่วยมัน เดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยนะฮะผมก็ยังไม่ค่อยรู้ระบบเกมนี้เท่าไหร่อ๋อกระโดดขึ้นแล้ว แล้วอ้อมไปไกลเท่าไหร่วะเนี่ย เลี้ยวเลี้ยว ออกไป เลี้ยวนี้ไหม โอ้ ไอ้นี่ก็เกาะจังเลยเกาะเหรอนี่ไงอุ้ยเชียรถจะพังถ้ารถพัง นี่ จบเลยนะฮะเนี่ย มันต้องใช้ในภารกิจอีก โอเค อุ้ยโถเอ้ยกดตัว E <laughs> กระโดด Open Open อ๋อ Open เฮ้ยผมกด E แล้วทำไมไม่เปิดอ่ะเฮ้ยฮะ เปิดแล้วฮะมันจะมีเนื้อเรื่องอ่ะถูไม่ต้องดูฮะข้ามข้าม <laughs> ไอ้นี่ก็ตื่นมาเอาเหี้ยหัวแตกหัวแตก อ้าวคนตายฮะ มีปืนให้เอาปืนไหม เอาปืนแล้วก็มีอาหารอร่อยอร่อยให้เอาไว้กินตอนหิว ดูการเปิดประตูนี่ไงเปิดประตูไหมล่ะ อันนี้ก็ซ่อมนะครับผมก็จำได้เลยมันจะให้มาตรงนี้อ๋อผมลืมไปนะครับว่า ผมเอามันมาแล้วนะเอาที่คราฟมาแล้วพึบมาพึบเอามา แล้วก็เอากล่องเอานี่แรกเอาไม้มาฮึบนะครับแล้วก็กดตัว F มันก็จะคราฟไอ้นี่มาให้ดีนะครับผมของดี เอ้าไอ้ฮะ นี่ครับผมดูไอ้ตัวนี้แม่งโคตรเท่ผมบอกเลยว่าเท่สัตว์นะครับ มันเป็นแบบว่า อ่านว่าอะไร Jack in the Jack in the อะไรฮะ Jack in the อะไรวะ Jack in the box เหรอ ฮะ อันนี้ผมงงนะฮะ เพราะว่าไอ้แจ็คอะอยู่ในบล็อกนั่นเองนะครับอยู่ในกล่องนี่นะฮะ <coughs> มา ไปแล้ว แมน มันจะให้ผม ขับรถไปใช่ไหมเดี๋ยวต้องมาคุยกับมันเดี๋ยวดูนี่ก่อนผมจะเปิดผมจะเอากล่องมาใช้ดู ดูนี่นี่นี่ <coughs> มันเปิดในนี้ไม่ได้เออนี่ไงเปิดแล้ว มันจะหมุนติ้วติ้ว เห็นไหมเราต้องไปเอาเฮ้ยมันจะพังมันจะพัง ถ้าระเบิดได้เลยเนี่ย เออมันจะระเบิดปะ เฮ้ยมันจะระเบิดอ่ะชิบหายแล้วเสียดาย มันซ่อมยังไงอ่ะ Jack in the box แล้วจะซ่อมยังไงอ่ะ อุ้ยไอ้เฮ้ย อุ้ยระเบิดโอ้โถแจ็ค พังเลยใช้ได้ทีเดียวเหรอ โอ้ไม่น่าเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียดายครับมันจะแบบเอาไอ้ตัวแจ็คที่มันเป็นตัวนั้นออกมาแล้วก็มาหมุนหมุนนั่นแหละ ในภารกิจผมมาแล้วฮะ มาออกไป เปิดประตูนี่ไงครับการเปิดประตู ชอบมาก ปิดประตูมันแหมน ไปเลย อ้าวเฮ้ย ไปทางนี้ตรงนี้แม่งทางตัน มา อุ้ยเฮียท่อจะระเบิดโอ้โหท่อระเบิด เฮียชนนะครับผมเอาหลังก็มี ชิบหายแล้ว รถพังแน่นอนจังหวะนี้คลิปจบแล้วนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมพอกดติดตามเสร็จนะครับจะมีรูปกระดิ่งตรงนี้นะฮะก็กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้อัปเดตข้อมูลต่างๆที่ผมเพิ่งอัพลงนะครับอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับให้เลื่อนลงไปที่ข้างล่างนะแล้วก็กดแสดงเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะมีชื่อเพลง intro ช่องทางการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมตัดต่อหรือโปรแกรมอัดนะครับมีให้หมดนะครับรายละเอียดข้างล่างคลิปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ